ถ้าไม่มีวัฒนธรรมก็คงไม่มีพวกเราในทุกวันนี้ ได้ไปเรียนรู้ว่าเขาอยู่กันแบบไหน ได้กินอาหารแบบเดียวกันมันสนุกมาก และส่วนผสมที่ทำให้วัฒนธรรมไทยมันเท่เหมือนจะมีหลายอย่าง แต่ผมว่าจริงๆมันมีแค่อย่างเดียวเลย หัวใจไง ผมชื่อกันสวัสดิวัฒน์ ณ อยุธยาครับ เราไม่ได้มีประสบการณ์กับตราดเยอะขนาดนั้นเรารู้แค่ว่ามันเป็นโซนที่ก่อนที่เราจะไปเกาะช้างหรือไปทะเลอย่างเงี้ย ตราดก็คือจังหวัดที่มันผ่านเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่อยู่บนบกและอยู่ในจังหวัดตราด ซึ่งมันทำให้เราเรียนรู้เยอะมากว่าที่จริงแล้วมันมีเยอะกว่าทะเล เราไปที่พิพิธภัณฑ์นิเวศ บ้านช้างทูล ด้วยหลายๆอย่างที่เขาใช้อ่ะเรารู้สึกว่ามันมีความแตกต่างอะ
ชาวช่องนี่จะต่างตรงที่สมัยก่อนจริงๆแล้วภาษาก็ต่างนะฮะ ภาษานี่จะต่างเลย
พูดไม่เหมือนกันเหรอ
พูดไม่เหมือนจะไม่คล้ายๆเขมรหน่อยๆแต่ก็ไม่ใช่เขมร เป็นภาษาโดยชองโดยท้องถิ่นเลยครับผมประเพณีมีวัฒนธรรมทางด้านอาหารวัฒนธรรมทางด้านยารักษาโรคเราก็ยังรักษาสืบกันต่อมา
โดยท้องถิ่นตรงนี้ใช่ไหม
เรื่องอาหารเราก็มีอาหารพื้นถิ่นนะฮะ ถ้าเป็นอย่างยารักษาโรคเกี่ยวกับวัฒนธรรมเรื่องยารักษาโรคนี่เราก็จะมีพวก สมุนไพรชาวช่องเนี่ยเราใช้กันมาแต่ครั้งโบราณบรรพบุรุษมาเลย
อันไหนคือท้องถิ่น
นี่ท้องถิ่นเลยต้องเป็นอันนี้เลยครับ
อันนี้คือ
อันนี้ขนางหรือมังงันให้แผลนี่แห้งไวนะฮะอาทิตย์เดียวนี่ไม่กี่วันนะฮะหายแห้ง น้ำที่เหลือจากน้ำกฤษณา ที่เขากลั่นมา ยังจะเปิดที่ดูก่อนครับนี่สุ่มอันนี้เขาเรียกสุ่ม นี่ครับ
ครับ บอกเลยว่ามันอุ่นมากเลยข้างในอ่ะ นี่ไง
ไม่ติดหรอ
ไม่ติด
ยังไม่ได้เปิดแก๊สนู่น โอ้โห
แกงไก่ใส่กล้วยพระ กล้วยพระนี่คือ มันคืออะไรอ่ะ
คือกล้วย <laughs> ตำบลช่างทูนนี่มีสูตร
มีทั่วแต่ว่าถ้าที่อื่นหากินยาก
จ้า
เป็นร่อนพลอยก็ได้รู้ว่ามันหายากมากๆอะ ตรงเนี้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงที่มันมีพลอยมีอะไรพวกนี้
อ๋อสมัยก่อนเนี่ยคนที่นี่เขาเรียกคนชาวช่องอยู่เนาะ ก็สมัยก่อนก็ยัง หาของป่าหาอะไรกันอยู่ต่อมาเนี่ยมีชาวกุหลารู้จักชาวกุหลาไหมครับ
ไม่ครับ
ชาวกุหลานี่จะมาจากทางพม่า
อ่า
นะฮะคนพวกนี้เนี่ยจะเก่งเกี่ยวกับเรื่องค้นหาแร่จะมีชาวกุหลานี่นะมาค้นหาแร่นะแร่พลอยนะ พอมาค้นดูเราก็เห็นคนชาวกุหลาทำได้พลอยมา
อืม
เราก็เลยทำตามกุหลาเนี่ยหลังจากทำตามกุหลาเนี่ยก็มีคนอพยพหลั่งไหลเข้ามากันเรื่อยๆลักษณะเมื่อภูเขาไฟนี่ระเบิดมันก็ไหลมาเหมือนกับลาวาเนี่ยนะแล้วมันก็มาสายแร่มันก็มาตามนั้นที่นี่จะมีพลอยกับโกเมนสองอย่างแต่ที่นี่จะเป็นเขาเรียกทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม เราไปป่ากงกลางที่บ้านท่าละแนะครับเรารู้ว่าป่าชายเลนมีอยู่แล้วเป็นหน้าตาเป็นยังไงแต่เราไม่รู้ว่ามันมีไว้เพื่ออะไรอะ
ทีแรกทีเดียวมันก็ไม่มีอะไรนะก็เพียง เพราะไม้มันสมัยนั้นมันจะไม่มีแล้ว ไม่มีก็หมายถึงว่ามันหมดป่าไปเลย
หมดป่าไปเลยตอนนั้นกี่ปีที่แล้ว
ประมาณ60 ปี
ตัดหายไปหมดเลย
ตัดหมดเลยถูกตัดหมดเหลือต้นเท่านี้ยังถูกตัด
เขาตัดเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปเผาถ่านนะไม้น้ำมันก็หมดแล้วพอหมดเลยมันก็เรียกว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยจะหาอะไรกินไม่ค่อยได้แล้วอะ
เรื่องมีป่าชายเลนมันช่วย กัน
ช่วยได้เยอะ
วิถีชีวิตยังไง
ช่วยได้เยอะตรงที่ว่ากุ้งหอยปูปลามันก็ชุมอ่ะ
คือเพราะมีป่าชายเลนมันก็จะมาถูกต้องป่ะพวกนี้เข้ามา
ครับมันก็มา ครับ มันก็มาอยู่เองอ่ะมันอยู่เนี่ยสมมติได้อย่างอยู่ริมๆเนี่ยลองเอาพายกรีดเนี่ยมันจะมีกุ้งกระโดดเลยนะเพราะน้ำพอมันมีต้นไม้เข้าของสัตว์พวก นี้มันมาเองมัน
เพราะฉะนั้นมันก็ช่วยทั้งคุณลุงแล้วก็ชุมชนที่อยู่แถวๆนี้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
วิถีชีวิตของพวกสัตว์น้ำต่างๆเนอร์เซอรี่ของมันเกิดที่นี่ แล้วถึงค่อยออกไปสู่ทะเลพูดง่ายๆคือถ้าไม่มีป่ากงกลางก็ มันก็คงไม่มีที่โตแล้วก็ไม่มีสารอาหารมากพอที่จะ ออกไปสู้กับแบบในทะเล หลังจากที่คุยกับลุงได้นั่งเรือได้เดินสำรวจอ่ะเราเริ่มรู้แล้วแหละว่ามันคือระบบนิเวศมันช่วยให้สัตว์หรือ สิ่งธรรมชาติมันอยู่รอดอ่ะ
ป่าอยู่ได้ก็ชุมชนอยู่ได้ก็ป่าไม้เขาก็ขอเท่านั้นด้วย ก็เขาไม่ต้องห่วง <laughs> ให้เราดูแลกันเอง
ขอบคุณคุณลุงมากเลยที่ให้ความรู้แล้วก็สอนผมเกี่ยวกับป่าโกงกางแล้วก็ทั้ง
ครับ
แต่ละชั้นของป่าที่เนี่ยครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปเราไปเล่นบอลลิงต่อปะ ผมมันไม่รู้เลยว่ามันมีหาดทรายดำในโลกนี้ด้วย
อ๋อหาดทรายดำนี่มันมีหนึ่งในห้าของโลก
ครับซึ่งมันอยู่ที่นี่คือ1 ใน 5
หนึ่งในห้าคือที่ตราด ในทรายของเราเนี่ยจริงเป็นแร่ตัวหนึ่ง
อืม
คือแร่เลโมไนต์
ซึ่งช่วยให้
มันผสมกับ น้ำ
ทะเล
ทะเลน้ำทะเลเค็มไหม
เค็ม
เค็มมันก็ทำปฏิกิริยาทำให้ดูดสารพิษในร่างกายเราไป
วิถีชีวิตของคนตราด ผมไม่เคยได้สังเกตเลยครับ ว่าคนที่นี่เขาใช้ชีวิตเขามีวิธีคิด เขามีเรื่องราวยังไงการมาเที่ยวครั้งนี้ทำให้ผมได้เข้าใจอะไรเยอะขึ้นมากๆ ประสบการณ์มัน อ่านเอาจากหนังสือไม่ได้ ดูแค่รูปสวยๆมันไม่เข้าใจวิถีชีวิตไทยภูมิปัญญาไทยมันมีความเท่ของมันในตัวอยู่แล้วอะ ผมว่าถ้าคุณได้ออกไปเที่ยวอะแล้วคุณจะเข้าใจว่าการเดินทางครั้งนี้ของผมอะมันสนุกยังไง